ลูกอายุ 1 ขวบแล้วเลือกนมกล่องหรือว่านม UHT อะไรดีแล้วเลือกยังไงงั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ ไปฟังพร้อมกันนะคะ ใครที่เพิ่งมาดูคลิปวิดีโอนี้ใหม่นะคะ แล้วยังไม่ได้กดติดตามให้ที่ช่อง YouTube Nurse Kids ของแม่โบนะคะ ช่วยกดติดตามให้ที่ช่อง YouTube Nurse Kids ของแม่โบด้วยนะคะ แล้วก็รบกวนช่วยกดไลค์ให้ด้วย ใครที่กดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแม่โบที่ช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ แล้วก็สามารถพบกับแม่โบได้ที่เพจแม่โบวี Happy World ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะแม่โบจะมาแบ่งปันวิธีการเลือกนมกล่องนะคะ หรือว่านม UHT ให้ลูกกิน นมกล่องหรือว่านม UHT นี้นะคะ ลูกน้อยของเราสามารถที่จะเริ่มกินนมประเภทนี้ได้เมื่อลูกอายุมากกว่า 1 ปีขึ้นไปค่ะ เอ๊ะ แล้วจะมีเทคนิคในการเลือกนมกล่องนี้ยังไงกันล่ะ 1. มีนมแม่ให้นมแม่ยาวไปเลยค่ะ แต่ถ้าหากนมแม่นะคะ เริ่มลดน้อยลงก็มี 2 ทางเลือกให้คุณแม่เลือกนั่นก็คือ 1. กู้นมแม่นะคะ ให้กลับคืนมานะ แล้วก็ 2 คือพิจารณาให้ลูกนะคะ กินนมกล่องหรือว่านม UHT ค่ะ 2. กรณีที่ลูกทานนมผง คุณแม่สามารถที่จะเปลี่ยนจากนมผงไปเป็นนมกล่องหรือว่านม UHT ได้เลย เมื่อลูกอายุมากกว่า 1 ปีขึ้นไปค่ะ 3. แล้วถ้าจะเลือกนมกล่องให้ลูกทานเนี่ยมีหลักการเลือกยังไงนะคะ วัตถุประสงค์ของการที่จะให้ลูกทานนมกล่องเมื่อลูกอายุมากกว่า 1 ปีขึ้นไปนะคะ เพื่อที่ให้ลูกนะได้รับแคลเซียมแล้วก็โปรตีนที่เพียงพอในวัยของเขาค่ะ แต่ถ้าลูกของคุณแม่นะคะ เป็นเด็กที่กินข้าวเก่ง กินเยอะกินอาหารครบ 5 หมู่ แล้วอายุมากกว่า 1 ปีครึ่งขึ้นไปแล้วเนี่ยจะไม่ให้ลูกกินนมเสริมเลยก็ได้นะ แต่โดยทั่วไปอะค่ะ เด็กส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่กินอาหารได้ไม่ค่อยครบเนาะก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยขาดในส่วนของแคลเซียมนะ แล้วแคลเซียมที่ได้รับจากอาหารมีอะไรบ้างล่ะ ก็ยกตัวอย่างเช่น กุ้งแห้ง กุ้งฝอย เต้าหู้ งาดำ บรอกโคลีเป็นต้นค่ะ แต่ก็อย่างที่บอกนะคะ เด็กๆเนี่ยเขามักจะรับประทานอาหารได้ไม่ค่อยครบถ้วนเนาะ แล้วก็อาจจะขาดในส่วนของแคลเซียม ได้รับแคลเซียมที่ไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายของเขา เพราะฉะนั้นนะคะ เด็กๆเนี่ยจึงมีความจำเป็นที่จะต้องได้รับ แคลเซียมเสริมโดยผ่านการดื่มนมเนี่ยวันละประมาณ 2-3 กล่องต่อวันค่ะ ทีนี้มาดูความต้องการแคลเซียมของเด็กในแต่ละวัยกัน ถ้าลูกน้อยของเรานะคะ เป็นวัยตั้งแต่แรกเกิดจนถึงราวๆประมาณ 1 ปีนะคะ ต้องการแคลเซียมวันละประมาณ 270 มิลลิกรัมต่อวัน ถ้าลูกอายุตั้งแต่ประมาณ 1 ปีจนถึง 3 ปีนะคะ ต้องการแคลเซียมวันละประมาณ 500 มิลลิกรัมต่อวัน และถ้าลูกอายุตั้งแต่ 4 5 6 ขวบขึ้นไปนะคะ ต้องการแคลเซียมวันละประมาณ 800 มิลลิกรัมต่อวันค่ะ เลยจะเห็นได้ว่าถ้าลูกของคุณแม่นะคะ กินข้าวเก่ง กินครบ 5 หมู่ได้รับแคลเซียมจากอาหารเพียงพอ ถ้าอายุมากกว่า 1 ปีครึ่งขึ้นไปแล้ว ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องได้รับแคลเซียมเสริมจากนมกล่อง แต่ถ้าหากลูกคนไหนนะคะ กินข้าวไม่ค่อยเก่งนะคะ ก็ยังคงต้องได้รับแคลเซียมจากนมกล่องอยู่ ก็คือให้ลูกกินนมกล่องวันละประมาณ 2-3 กล่องเนาะ แล้วก็แคลเซียมที่เหลือเนี่ยที่อาจจะยังได้ไม่ครบก็ไปกินเพิ่มจากอาหารต่างๆก็รู้กันแล้วนะคะว่าเด็กตั้งแต่ในวัย 1 ขวบขึ้นไปเนี่ยวัตถุประสงค์หลักที่ให้ลูกดื่มนมนั้นก็คือเพื่อให้ลูกนะได้รับแคลเซียมในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายของเขานะ 1 ขวบขึ้นไปเนี่ยเน้นย้ำนะคะ ข้าว3มื้อคืออาหารหลักนมคืออาหารเสริมกินเพื่อเสริมแคลเซียมและเสริมโปรตีนนะจ๊ะและก็ไม่ใช่ว่าอายุ1ขวบขึ้นไปแล้วให้ลูกกินนมแทนข้าวแบบนี้ก็ไม่ใช่เช่นเดียวกันนะคะอย่างที่บอกเนาะ1ปีขึ้นไปข้าว3มื้อคืออาหารหลักนมคืออาหารเสริมนะคะถ้าลูกไม่ยอมกินข้าวกินข้าวน้อยน้ำหนักไม่ขึ้นต้องไปแก้เรื่องของปัญหาที่ว่าเอ๊ะทำไมลูกถึงไม่ยอมกินข้าวนะเคยทำคลิปไว้ให้แล้วนะคะสามารถกลับไปดูย้อนหลังได้นะไปข้อ4ค่ะเราจะมาเช็คปริมาณแคลเซียมในนมแต่ละชนิดกันดูนะคะอย่างที่บอกไปนะคะเด็กในวัยตั้งแต่แรกเกิดจนถึงประมาณ3ปีนะต้องการแคลเซียมวันละประมาณ500มิลลิกรัมต่อวันแล้วก็ถ้าอายุตั้งแต่4 5 6 ขวบขึ้นไปนะคะต้องการแคลเซียมวันละประมาณ800มิลลิกรัมต่อวันแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรนะว่านมแต่ละชนิดเนี่ยให้แคลเซียมประมาณเท่าไหร่ ง่ายๆเลยหยิบนม1กล่องขึ้นมานะคะพลิกดูฉลากโภชนาการข้างกล่องนมนี้นะซึ่งถ้าหากพลิกดูข้างกล่องนมนะคะเขาจะมีเขียนไว้เลยว่าร้อยละของปริมาณสารอาหารที่แนะนำให้บริโภคต่อวันสำหรับคนไทยอายุตั้งแต่ 6 ปีขึ้นไปนะคะหรือว่าวงเล็บไทย RDI นะคะโดยคิดจากความต้องการพลังงานวันละ 2,000 กิโลแคลอรี่นะคะนี่เขาจะเขียนระบุไว้ตรงนี้นะซึ่งถ้าสำหรับแคลเซียมแล้วเนี่ยควรที่จะได้รับวันละ 800 มิลลิกรัมต่อวันค่ะคนไหนที่ไม่แพ้โปรตีนนมวัวนะคะก็สามารถที่จะเลือกกินเป็นน้ำนมโคสดได้เลยเนาะหรือถ้าหากคนไหนนะคะที่คุณหมอวินิจฉัยแล้วว่าแพ้โปรตีนนมวัวก็อาจจะต้องพิจารณากินเป็นนมถั่วหรือว่านมธัญพืชแทนนะคะมาวิธีการดูปริมาณแคลเซียมของนมแต่ละชนิดนะคะยกตัวอย่างนมอันนี้นะคะเป็นน้ำนมโค 100% นะคะไม่ผสมนมผงนะคะอันนี้เป็นรสจืดนะคะพลิกมาดูที่ข้อมูลโภชนาการค่ะสิ่งที่เราจะต้องดูนั่นก็คือแคลเซียมเราก็ไล่ลงมานะแคลเซียมนี่เลยค่ะแคลเซียมของเขานะอยู่ที่ 30% นะคะคิดคำนวณง่ายๆนะนมกล่องนี้นะคะ200มิลลิลิตรเนี่ยกินเข้าไป1กล่องเนี่ยได้รับแคลเซียมอยู่ที่ 30% นะเราก็จะคิดง่ายๆก็คือเอา30นะคูณ800คือวันหนึ่งเนาะเราควรที่จะได้ปริมาณแคลเซียมประมาณ800มิลลิกรัมใช่ไหมคะแล้วก็หาร100ออกมานะเราก็จะได้ปริมาณแคลเซียมของนมกล่องเนี้ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ240มิลลิกรัมแล้วถ้าจะให้ได้รับเพียงพออยู่ที่800มิลลิกรัมต่อวันนะก็ควรที่จะกินนมกล่องนี้ประมาณ3กล่องเนาะก็จะได้ปริมาณแคลเซียมอยู่ที่ประมาณ720มิลลิกรัมต่อวันที่เหลือก็ไปกินเพิ่มจากอาหารเนาะก็จะได้รับแคลเซียมเพียงพอใน1วันเป็นต้นค่ะทีนี้ลองมาดูยี่ห้อนี้บ้างนะคะลูกแม่โบเนาะก็จะกินอยู่2ยี่ห้อนี้แหละเนาะ ยี่ห้อสีเหลืองนี้นะคะก็คือเป็นน้ำนมโค UHT นะคะผลิตจากน้ำนมสดนะ 100% พลิกดูข้างกล่องค่ะที่ข้อมูลโภชนาการนะคะไล่ลงมาตรงแคลเซียมนะปริมาณแคลเซียมอยู่ที่ 30% เช่นเดียวกันค่ะถ้าจะให้ลูกได้รับปริมาณแคลเซียม800มิลลิกรัมต่อวันเนาะก็ควรที่จะกินประมาณสัก3กล่องเนาะก็จะได้แคลเซียมอยู่ที่720มิลลิกรัมต่อวันนะจากนั้นก็คือที่เหลือเนี่ยไปกินจากอาหารเอา เมื่อสักครู่นะคะ ดูปริมาณแคลเซียมในส่วนของน้ำนมโคไปแล้วนะคะ มาดูแคลเซียมในส่วนของนมถั่วกันบ้างเนาะในกรณีที่เด็กคุณหมอวินิจฉัยออกมาว่าแพ้โปรตีนนมวัวนะคะจำเป็นที่จะต้องกินเป็นพวกนมถั่วหรือว่านมธัญพืชแทนนะคะ เราก็จะมาดูกันว่าในส่วนของนมถั่วเหลืองเนี่ยนะคะ ที่เลือกมาเนี่ยจะเป็นนมถั่วเหลืองแบบนี้เนาะมาดูกันว่าแคลเซียมของเขาเนี่ยอยู่ที่ปริมาณเท่าไหร่ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ที่แม่โบเลือกมาเขาจะมี 2 แบบด้วยกันนะคะ นั่นก็คือเป็นแบบไฮแคลเซียมนะคะ แคลเซียมสูงนะน้ำตาลน้อยกว่า แล้วก็อีกแบบหนึ่งคือเป็นรสชาติไม่หวานนะ ที่น่าสนใจก็คือนี้เลยค่ะไฮแคลเซียมนะแคลเซียมสูงน้ำตาลน้อยเราลองมาพลิกดูนะ ดูที่ข้อมูลโภชนาการนะคะ แล้วก็ไล่ลงมาตรงส่วนที่เขียนว่าแคลเซียมค่ะ โอ้โห นมชนิดนี้นะคะ แคลเซียมสูงใช้ได้เลยค่ะ อยู่ที่ 60% ก็เขาบอกว่าเป็นสูตรไฮแคลเซียมเนาะ แต่ว่าก็ยังมีน้ำตาลนะ แต่ว่าน้ำตาลน้อยกว่านี้นะ นมกล่องนี้นะ ถ้าคิดออกมานะคะ 60% นะ คูณ 800 หารด้วย 100 นะคะ นมกล่องนี้ได้แคลเซียมอยู่ที่ 480 มิลลิกรัมค่ะโอ้ คือกิน 2 กล่องก็คือได้แคลเซียมอยู่ที่ 960 มิลลิกรัม คือกิน 2 กล่องก็คือเพียงพอแล้วนะสูตรนี้นะ แต่ว่าคือเขามีน้ำตาลนะเนาะทีนี้เราลองมาดูอีก สูตรหนึ่งคือเป็นรสชาติไม่หวานของเขานะ เช่นเคย พลิกดูข้างกล่องค่ะ ดูที่ข้อมูลโภชนาการไล่ลงมานะคะ ในส่วนของแคลเซียม โอ้ แคลเซียม 8% เองค่ะ คือถือว่าน้อยมากๆเลยนะ ถ้าเทียบกับสูตร ไฮแคลเซียมอันนี้ของเขานะ ทีนี้นอกจากปริมาณแคลเซียมที่แม่โบบอกไปนะคะ สิ่งต่อมาที่ควรพิจารณานั้นก็คือรสชาติของนมค่ะ แน่นอนค่ะ ในเด็กนะคะ แนะนำรสจืดนะ ถ้ารสจืดนะ เราควรจะตัดอันไหนออก แน่นอนค่ะ เราตัด 3 อันนี้ออกเนาะ ก็จะเหลือเป็น 3 ตัวนี้นะ เพราะว่าถ้าหากเด็กนะได้เจอรสหวานนะคะ เด็กจะติดหวานค่ะ เพราะว่ามันอร่อยนะโตมาเด็กจะติดหวาน ไม่ชอบกินผักไม่ชอบกินผลไม้นะ แล้วก็อาจจะเป็นโรคอ้วนโรคเบาหวานตามมาได้ด้วย ผลงานวิจัยจากกองทันตกรรมสาธารณสุขกรมอนามัยนะเขาระบุว่าเพราะรสชาติที่หวานๆเนี่ยแหละค่ะ จะไปเพิ่มโอกาสของการเป็นฟันผุนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กเนี่ยไม่ควรที่จะให้กินน้ำตาลเนี่ยเกินวันละประมาณ 24 กรัม หรือราวๆประมาณ 6 ช้อนชา ทีนี้นม UHT นะคะ หรือว่านมกล่องเนี่ยที่มีวางขายตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยมีหลากหลายแบบให้เลือกซื้อเยอะมากๆเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นนม UHT ที่เป็นชนิดที่แบบนมโค 100% นม UHT ที่เป็นเหมือนแบบนมผงเอามาละลายน้ำแล้วก็บรรจุกล่องนะ แล้วก็มีการเติมสารนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยลงไปนะคะ เลือกแบบไหนกันดีล่ะคือแม่โบจะบอกว่าการเติมสารต่างๆลงไปในนม UHT หรือว่านมกล่องนี้นะคะ เป็นเหมือนการตลาดของเขาค่ะ ที่จะช่วยเหมือนแบบเพิ่มราคานมให้ดูสมเหตุสมผลขึ้น เพราะว่ามันมีการเติมสารนั่นนู่นนี่ลงไปอะไรอย่างนี้เนาะแต่เอาจริงคือคุณค่าทางโภชนาการ หรือว่าสารอาหารเนี่ยถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะ เลือกแบบไหนก็ได้เอาที่คุณพ่อคุณแม่สะดวกนะคะ แล้วก็คือให้ได้ปริมาณแคลเซียมครบถ้วนเนาะก็คือให้ลูกเนี่ยได้กินนมกล่องเนี่ยวันละประมาณ 2-3 กล่องต่อวัน เพื่อให้ได้แคลเซียมปริมาณที่เพียงพอเนาะแล้วก็ถ้ากินได้ไม่ครบเนี้ยก็ไปกินเพิ่มเสริมเอาจากอาหารนะคะเนาะอย่างที่บอก 1 ปีขึ้นไป ข้าว3มื้อคืออาหารหลักนะคะ แล้วก็ต้องกินให้ครบทั้ง5หมู่ด้วยนะ แล้วก็เสริมนมกล่องเนาะวันละประมาณ 2-3 กล่องต่อวัน คนไหนที่ไม่แพ้โปรตีนนมวัวนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกกินเป็นน้ำนมโคสดได้เลยเนาะ หรือถ้าหากคนไหนนะคะที่คุณหมอวินิจฉัยแล้วว่าแพ้โปรตีนนมวัวก็อาจจะต้องพิจารณากินเป็นนมถั่วหรือว่านมธัญพืชแทนนะคะแม่โบกะว่าจะพูดสั้นๆทีไรยาวทุกทีเลยค่ะ เอาเป็นว่าใครที่ดูแม่โบมาจนถึงตรงนี้นะคะ อย่าลืมเสียสละเวลาของคุณกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามให้ที่ช่อง YouTube Nurse Kids ของแม่โบด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามได้ที่เพจแม่โบ Happy World นะคะเผื่อใครมีคำถามอะไรก็ไปถามไว้นะคะ จะพยายามเข้ามาตอบให้เนาะสำหรับในวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ